โอ้ ขออภัยเอาไปอยู่คนเดียวนี่ไปจ้างแมคโครมาจก
นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับผม
กำลังจะขออภัยลงเห็นว่า
ที่เรากำลัง ดูนะฮะเจ้าหน้าที่เร่งนะครับผมในการทำพนังกั้นน้ำห้วยน้ำเค็มนะครับผม อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับผมสถานการณ์ล่าสุดนะครับผมณตอนนี้นะฮะ เอ่อ รถแมคโครนะครับผมได้ทำการ ตอกในส่วนของเอ่อเสาไฟฟ้านะครับที่ใช้เป็นเสาเข็มนะครับเพื่อพยุงในส่วนของ ตัว เอ่อ แบเรียลตัวหินนะครับผมเพื่อที่จะ ไม่ให้หินเนี่ย
กระดอกกระเดียดน้องเมียมันบ่ให้เอา
พัด โดนน้ำพัดไปนะครับผม เพราะนั้นคือในส่วนของการทำงานเนี่ยค่อนข้างเป็นไปด้วยความยากลำบากมากนะครับเพราะเพราะว่าต้องต่อสู้กับ แรงดันของน้ำนะครับผมมวลน้ำเนี่ย เข้ามา เข้ามาเยอะมากนะครับผมสังเกตนะครับผม กระแสน้ำเนี่ยแรงเหมือนกับน้ำตกเลยนะครับผม ทางด้านรถ แบ็คโฮฝั่งนู้นนะฮะ ก็ได้นำ เศษซากของ ต้นไม้นะครับผมก็ขุดต้นไม้มาเป็นต้นๆเลยนะครับเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับผมเพื่อจะทำการ หย่อนวางก่อนนะฮะเพื่อที่จะ รองรับในส่วนของตัว ผนังหินนะครับที่ จะวางทับลงอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้ในส่วนของ หินเนี่ย ไหลออกจากตัวตะแกรงหรือรวมถึงทั้งหินทั้งตะแกรงเลยนะครับจะไหลไปตามน้ำเพราะว่าแรงดันน้ำแล้วก็กระแสน้ำเชี่ยวมากๆนะครับผม ขณะนี้เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับผมของวันที่สิบสองตุลาคมนะครับผมเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่หยุดนะครับผมก็เร่ง อ่า ทำทุกความสามารถแล้วครับผมเพื่อที่จะปิด กั้นสกัดมวลน้ำนะฮะที่มาจากแม่ลำน้ำชีนะครับผม เพื่อไม่ให้ พื้นที่การเกษตรของพี่น้องประชาชนนะครับได้รับความเสียหายไปมากกว่านี้นะครับ แต่ณตอนนี้นะครับความคืบหน้าก็ คืบหน้าไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมในส่วนของ เจ้าหน้าที่ณตอนนี้ก็มีการประชุมแผนกันอยู่นะครับถือเป็นการประชุมแผนที่ เป็นแบบเรียลไทม์เลยนะครับเนื่องจากว่าต้องดูสถานการณ์หน้างานที่มีอุปสรรคอะไรนะครับผม เพราะนั้นเนี่ย ต้องมีการ ประชุมแล้วก็วางแผนกันอย่างรัดกุมนะครับผม สถานการณ์มวลน้ำจากลำน้ำชีนะครับก็ไหลทะลักเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ ติดต่อนะครับตำบลยางท่าแจ้งนะครับตำบล หนองบัวนะครับตำบลเหล่าบัวบานแล้วก็ตำบลเขื่อนนะฮะแล้วก็ท้ายตำบล ยางน้อยด้วยนะครับผม ซึ่งถ้าหากไม่สามารถปิด ตรงจุดนี้ได้นะครับตรงจุดของห้วยน้ำเค็มนะฮะก็จะทำให้พื้นที่การเกษตรของชาวบ้านนะครับผมเสียหายทั้งหมดเลยนะครับผมณตอนนี้นาข้าวก็ เสียหายไปมากกว่า สามหมื่น ไร่แล้วนะครับผมคาดว่าจะมี ความเสียหายที่เกิดขึ้นมากกว่านี้อีกนะครับผมถ้าหากยังไม่สามารถที่จะปิด กั้นสกัดมวลน้ำได้นะครับผม
มันจะไปเก็บภาษีบางจุดมา
ตอนนี้ยังมี ประชาชนนะครับผมก็ยังมาให้กำลังใจอยู่ไม่ขาดสายนะครับผม ก็มาเป็นกำลังใจช่วยนะครับผมประชาชนก็อยู่ในละแวกรอบข้างนี้นะครับผมก็จะ ถ้า ไม่สามารถปิดกั้นหรือสกัดมวลน้ำได้นะฮะประชาชนก็จะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง KOOHOOSOOTAR ด้วยนะครับขอบคุณครับ